อานนท์ บริเวณปาวารเจดีย์แห่งนี้เป็นสถานที่สงบเงียบ หากบุคคลใดได้เจริญอิทธิบาทสี่ประการ และบุคคลนั้นมีความปรารถนาจะให้อายุยืนได้ถึงหนึ่งกัปหรือมากกว่านั้น ก็จะมีชีวิตยืนยาวได้สมปรารถนา
<laughs> พระพุทธเจ้าแสดงนิมิตโอภาสพูดกับพระอานนท์ หวังจะให้พระอานนท์ทูลขอให้พระองค์มีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อจะได้แสดงธรรมะสั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายได้อีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่าหวังไปเลย เราจะต้องดลใจพระอานนท์ไม่ให้เข้าใจและนิ่งเฉยต่อนิมิตโอภาสนี้ซะแล้ว <laughs> พระพุทธเจ้าพูดถึง3 ครั้งแล้ว เราดลใจให้พระอานนท์นิ่งเฉยไว้จนสำเร็จ <laughs>
อานนท์ เธอจงไปหาที่สงบเจริญสมาธิภาวนาเถิด